บทที่8ปดบทสวดธรรมจักรกับปวัตสูตรเอวามสตังเอกังสภายังมะคะวะสภายังภะควาพลรนาสียังหิหาลติกปีละเฟตอิสิปติปาเตนีมิคาทะเยตลัตตันตลัโภพิกาวาภะควาปัจจวัคคีคีเภพุอมันเตสีเทวเมีพิกเวติอันตาปะพัชชิเตเนเตนะนะเสวิตตพัยโยจายังกามิสุกามัสกิเลีย ทานุโยโกหินวะคัโมปทุชนิโกอนาลิโยอนัตตสันโตโยจายังอตกีลัมธาทานุโยโกทุกขอนาลิโยอนัสัตตาอนัตัสันหิโตเอเตเตพิกเวอุปุอันเตอนะอับนุปะคมะมัชิมาปฏิปทาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานักกรณีอุปสมญาภิธิอภิญญาญาสัมพุธายานิพานายาสังวตติกตมาจาสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมัยะปิญญาญะสัมพุทายานิพานญาะสังวัตติอัยยามีวะเอละเอเรโยอัตถังฮิโกมะโคสยติทางสมารีติสัมมากรรมันโปสัมมาวาจาสมะกรรมันโปสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสมาสมาธิสัมมาสมาธิอายังขูภาสาพิฆเวมัชิมาปฏิปทาปทาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมัยะปิญญาญะสัมพุทายานิพานญาะเป่าสังวัตติ อาทางโคปนาพิขเวทุกขังอริยศาสัจ์จามชาติปิทุกขาชาลิชาลาปีทุกขามรณะนัมปีทุกขังสวกัปลิเทวะทุกขาทุกขโทมานสูปะยาสาปิทุกขาอปิยหีสัมปโยโคทุกโคปิยหีอิปโยโคทุกโคยัมปะฉังนาละพาติละพาติตามปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปทานานานักขันธา ทุกขาอีทางโคปะนาพิคเว ก้าสมุทัยอริยสัจจังยายังตันหาปโนภาวิกานันทิราคัสข้าตาตาตาลาตาลาตาตาลาพินันทีนีเสยยทีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอิทังโขปนาภิคเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสายีวะตันหายะอเสสยวิลาคานิโยโทจาโคปตินนักปตินิกสโคมุติอนารโยอิทังโขปนาภิคเวทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทา อริยส ah e ัจจ ah ังเอียะมีวะอริโยอัฏฐังิโกมะโคสยะที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมากัมมันโตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทังโคทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัพปิยานังอุทัพปิปัญญาอุทัพปิวิชาอุทัพปิอโลโกอุทัพปิตังขุปนิทางทุกขะอริยสัจจัง ปาลินญยันติเมพิกเวปุเพอนุนุสูเตสุตรรมเมสุจักขงุทธาปฏิยานัณุทธาปฏิปัญญาุทธาปฏิวิชาุทธาปฏิอโลโกุทธาปฏิตังโขปณิทางทุกขังอรลิสัจจังปาลิญยานติตันติเมีพิกเวปุเพอนุนุสูเตสุตรรมเมสุจักขงุทธาปฏิยานัณุทธาปฏิปัญญาุทธาปฏิวิชาุทธาปฏิอโลโกุทธาปฏิอิตังทุกขสมุทโยอรลิสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุนุสูเตสุตรรมเมสุจักขงุทธาปฏิยาณุทปฏิปัญญา อุทัปติวิชาอุทัปติอโลโกอุทัปติตังโกปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังตปหาตัปพันติเมพิกาเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมิสูจักขุงอุทัปติยานังอุทัปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติอโลโกอุทัปติตังโกปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปปหินติมีพิกาเวปุเพ อนุน <ion> <ana> um ุสุเตสุธรมเมสุจักขอุทธปฏิยานังอุทธปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทธปฏิยโลโกุทธปฏิตังโขุทธปฏิอีทั้งทุกขนิโรธวาริยสัจจังจันติเมพิคเวปุเพอนุนุสุเตสุธรมเมสุจักขอุทธปฏิยานังอุทธปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทธปฏิอโลโกุทธปฏิตังโขปนิทังทุกขนิโรธวาริยสัจจังชาติกาตาปนิเตเมพิคเวปุเพ อนุนุส so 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 ุเตสุธเมสุจกุงอุทปพิยานังอุทปพิปัญญาอุทปพิวิชาอุทปพิอโลโกอุทปพิตังโขปานิทังทุกขนิโรธวาริยสัจจังจติกัตตันติเมพิคเวปุเพอนุนุสุเตสุธเมสุจกุงอุทปพิยานังอุทปพิปัญญาอุทปพิวิชาอุทปพิอโลโกอุทปพิอีทังทุกขนิโรธาคาไมนิปฏิปทา อุทัพปิปัฏฐาอุทปฏิวิจาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัปันติเมภิกเวปุเปอนุโนสุเตสุทามเมสุจากของอุทัพิยานังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิจาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัป ตันติมีพิฆเวปุเพออนุนุสุเตสุธรรมีสุจักขุงอุทปพติยานาอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติยโลกโออุทปพติยาวกีวันจะมีพิฆเวอวิมีสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปลิวัตถังทวัตตะสักลังยะถาภูตังยานัทสนังนะสุวิสุทังอโหสีเนวะตาวังพิฆเวสตทวะเกโลเกสัมมาสมาลเกสภามเกสสัสนะผาภนิยาปชายยะสตทวะมนุสัยยะ อนุตัลังสัมมาสัมพูทิงอภิสัมพุทโตปัจจายาสิงยะโตจักโเมีพิคเวอิมิสุจตุสุอริยะสัจเจสุเอวันติปริวะวัฏถังเทวะสัคทะวาทะสการังยะถาบุตังยานาทัสนังสุวิสุทธะอโหสิยาทัหังพิคเวสเตวะเกโลเกสมาละเกสัจสมะพามิมานิ สมาระเกสภามะเกสศาสนาภามณียาปัญญายาสะสเทวมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมพุทธิอภิสัมพุโทโธปัญจายาสิงยานัจนจานามีทัศนังอุทปพปิอาคุปปะเมวิมุตติอายามันติอายามันติมาชาตินัตถิธานิปุรณะโวติอิทัมอโอจะาภะคะวาภะคะวาอัตมานาปัญจวัคคียาพิภูอมนภะคะวัน พระคำว่าโตภาษิตังอภินันทอภินันทุงอภิมาสมินจัปปนะเวยยากายเวยยากะระกัสมิงพัญญามันิมณีกัญญะมันโตกุลทัญญัสาวีรชางวีตมะพังธรรมจักขุงอุปทาปทิยังกิจจิตสมุททยาธรรมังสัมพันติงสัมพันธังนิโรธาธรรมันติงปวัตติโตปวัตติเตจักภะคาวตาธรรมจักเกภูเมธีวาสัทธมนุสสาวีสุง เอตามภควตาพารณสียังอิสิปฏเตในมิคาธีอนึ่ตารางธรรมจักขังปวัตติอปัพติวัติยังสมาเนนวะนาวาผามเนนาวาเทวเนนาวามาเลนาวาผามุนาวาเกนิจิวาลกัสมินตีภูมานังเทวานังสัทธังสตวาจตุมหาราชิกาเทวสัทธมโนสาวิสูงจตุมหาราชิกานางเทวานังสัทธังสตวาจตาวาติงสาเทวสัทธมโนสาวิสูงตาวติ ตาวะติงสังติงสานางเทวานางสัตยังสุตวายามาเทวะสัทมนุสาวสุงยามานางเทวานางสัตยังสุตวาตุสิตาเทวะสัทมนุสาวิสุตุสิตายาเทวานางสัตยังสุตวานิมมานาตีเทวะสัทมนุสาวิสุนิมมานาตินางเทวานางสัตยังสุตวะพระรนิมิตวัสสะปัตตเทวะสัทมนุสาวสุนพระนิมิตวัสสะวัตถีนางเทวะสัตยัง าทังสตวาภัมมะกายิกาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตัมภะควาตาภารณะสียังอิสิปฏเตนิมิคัตยะนุ้ตารางธรรมจักกังทวัตติอภวติยังสัมมะนีนะภะวาภามณีนะวาเทวะนีนะวามาเนนะลาวาภามุนาวากินิจิวาโรกัสมินติอิติหิเตนะคานินะ อิเอเตนะมุโหเตนะยาวะพโมมาโลกาสัตโตอัมพุคตคัจฉิอายันจะทัสสาหสีโลคธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทีอัมไปมานโอจะโอคารุโอภัสโสรเกปตุระหัวสีอาติกามีนะเววะเทวานางเทวนาเทวนุ พาวังอัลโคภะคะวาอุทานังอุทานิสีอัญญาสีภะคะวโตกนทันโยอัญญาสีวตาภูกนทันโยติอิติหิยังอายะสมันโตกนทัญญาสัอัญญากนทฑัญญตทันโยเตวะนามะโหสิติบทที่เก้าบทพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสกตโตโลกวิทูอนุนตโรปุริสาธรรมะสาระติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติ บทที่10ธรรมานุสติสวากาโตภะคะวตาธโมสัตทิติโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปจัตังเวทิปโพวินยูหิติบทที่11สังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยาธิทางจตาริปุริสสุขานิอัถาปุริส บุคลาอิสสะพะกัตโตสาวกสังโฆอหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณีโยอันตัลังธรรมะอันตัลังธรรมะทักขิเนยโยอัญชลีการณีโยอันตัลังธรรมปุญญาขีตังโลกัสสะติบทที่สิบสองสัคตวาสัคตวาพุทธะรัตนังอุสธรรมอุตมังวะรังอิทขีตังเทวมนุสสานังพุทธเตชินาสตินานสันตุปัฏฐาสังเพทุกขาวุปสเมตุเต สกัตวาธร ans, รมะสกัตวาธรรมะรัตนังอุสตังอุตมังวรังปริคาหูปัสสมเมญังธรรมะเตชินะโสธินานสันตุปัฏฐาะสะเพยพยาวุปัสสะเมนตุเตสกัตวาปะระสังฆารัตนังอุสถังอุตมังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตชีนะโสธินานสันตุปัฏฐาะสะเพยโลกาวุปัสสะเมนตุเตบทที่สิบสพระคาถาชินาบรรจง นโมตัตสะภะวะโตอะรหะโตัมมาสมพุทัสะนโมตัตสะภะวะโตอะรหะโตัมมาสมพุทัสะนโมตัสสะภะกะโตุะรตะโตัมมาสมพุทัสะนะโสนาคตาพุทธาเฉตวามังลังสานังจตุสัจจาสภังละสังเยปิวินสุนาราสภาตันหังคาราตโย พุทธาอัตวิสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัตเตเกเตมุนิสราสีเสปริโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรศภะคุณาการุหันทะเยมีอนุรุตโตสาีวุปโตจัตถคินีโกนัญโยปิฏฐาคัสมิงโมขะลนโญจวามเกตคินีสวนีไมหังอสุอนัทละหุลาการสะโพจามหานโมภาสุงอมังโสตะเกเกสโตปิฏฐาคัสมิงสุริโยปพังโกรนิสิโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคะโวกุมาล

ทักขินีเวตาสุตกังกชาคังปัจจุโตอาสีวามีอังคุริมาละกังขัตธโมระบาลิตันจาอาฐานาทิยาสุตกังอากาสีทชัตนังอาสศิสย์สาวกัลิชนิตาชินานาวรลสังยุตตาสตตปการละลังกตาวาตปิตาธิสัจชะตาภาฮิลาจัมตุปัธวาอาสีสาวินัยังยันตุอนันตชินาเตชสาวะสโตมีสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญเชลีชินาปัญชลามะจัหีวิรันตังมหิตาลีสัทธาปเริตุมังสพเพเตมหาบุริสาสะปาอิเจวมันตตสุขโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัตะโบธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโกสังฆานุภาเวนะชิตันตาลโยสัทธามานุภาวะปริโตจารามีชินาปัญเชลีตีบทที่สิบสี่บทสวภาหุงมหากาภาหงสาสนาระมินิมิตตรสาวุธันตังศีมีขลังอุด อุทิตโคราสเซนธรรมลังธานาทิธรรมวิธินาชิตบพมุนินโทตันเตชะสาเันตุเตเชียมังคารานิมาลาติเลกามพิยุติสัพพลาติงโอลัมปนาคาวะกามัทายาขังคันติสทันตัสวิธินาชิตบพมุนินโทตันเตชะสาเันตุเตเชียมังคารานินาคาคิลินขจาวะลังอติมัตปูตัง ขาวสาิีวัตสุทารุนันตังเมตตามภูเสกวิธินาชิตบมเนินโทตันเตชะสาพ่อตุเตชิยมังคารานิอุขิตาข้าฆ่าเมธิหะถาสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุลิมาลวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุเนินโทตันเตชะสาพ่อตุเตชิยมังคารานิกัตวานาคัตธรรมุทลังอีวาขพินียาจินชายาทุทธทวจนาชนะยากรรมเชสัตเตนะโสมาวิธินาชุติวามุนินโทตันเตชัสาพ่อตุเตชิยมังคารานิ สัจจังวิหายามติสัจจากวาทะเกตุงวาทพิโลปิตามนังอติมัทพูตังปัญญาปฏิปัจฉิโตชิตวัมมุนิโทตันเตชัสาปุตเตเชามังคารานินันโทปนันทะปุชักขังวิปุติมเหตติปุปเตนะเทระปุชะเกนะปรมายัญติยันญโตอิทูปเทสะอิทูปเถสะวิธินาชิตวัมุนินโทตันเตชัสาปุ

นิกะวิธานิวิวิธานิจุปฐาวนิโมขังสุขังอธิคมเอยานาโรสปันโยมหากรุนิโกนาถงหินตายาสัพะปนีนางปรุเรตวาปรามีสัพพะสัพปะโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสจเจวเชนะหตุเมเชมังกรัง ชิยนโตพุทธิยามุเอกศักยานังนัตตะวันโนเอวังตวามิโชหุยเชยะสุชะมังกะเลอปาลาชิปันลังเกสิเสปตาวิปุกะเลอภิเศกิสพภุธานังอคาปโตปโมุตติสุนักตังสมังคารังสุปปะตังสุโมติตังสุกนุสุมตโตสัสวิทังพัมมะจริสุปะทักขินังกะ

บทที่สิบหปฏิทานาคาถายาเทวตาสันต,ติวิหาราบาสินีสุเบคาลโพธิคาเลตัหิงตาหิงตาธรรม,มทานีนะพระวันตุปุชิตาสุถิงกะโลนเตนทะวิหารามันทานีเทราจามัชชานาวกาจาัพพิคโวเซรามิกาธานาปฏิอุปัสกาคามาจาเทสานิคามาจไอิสลาสัมปนาคัสัมปนาสัมปานาภูตา,า,าสกิตาพระวันตุเต เชาลาผูชาเย,ยปิจจะอันทักสัมเพาุภาสังเสทาชาตาอัทวุปปาติกาเนิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพพิทุขกขสะกะโลดตูสังขยังทัาตูจีรังสตังธรรม,มูธรรมธราจับ ภราสังโฆติหัวตูสมุสมัครโควะอัตตาญาจหิตายาจะอัมิและขตุสัมสะธัมโมสัมเพปิสัมมาจริโนอุทินสัปนุเนยามะธรรมเอมอริยปวเวทิเตปัสสันนาหตูสัมเพปิสปนิโนพุทธศาสนธรรมมาถารังปวิจันโตกาลีเทโวปวัสสตุอุทธิภาวะยะภาวะยะตัตลานสัตตานังสมิทัง เนตุัวเวทีหนึ่งมาตากิตาจะอันตรชางนิจังรักขันตุปตะกังเอวังธรรมะธรรมเณรราชโนปะชางรักขันตุสัพพทาบทที่16เทวตาโอโยชนาคาถาบทส่งเทวดาทุกขะปตะจานิทุกขะพญาปตะจานิพยาโสกะปตะจานิโสกาหุนตุสภเภปิปนิโนเอตัเอตาวัตา เอตาวัตาจะอมิสัพพะตังปุญญสัมพะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัทธายะสีลังลกคันตุสัพพทาภาวนาลิพัพพิาตาหตุขจันตุเทวตาคาตาบทที่17สุมังคุลคาถาหตุสัพพังสมังคารังละคันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาวนทหงหอนโสติหนตุนิการตลัง โหนตูสัพพังสมังครังรักขันตูสัพพเทวตาสภะสังฆารุภะวินาศตีโหนตูนิลันตะลังโหนตูสัพพังสมังครังรักขันตูสัพพเทวตาสภะสังฆารุภะวินาศตีโหนตูนิลันตะลัง ส ah ัพเพพุทธาพระปัตตาปัจิกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตชิน่าละขังพัทมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจิกานันจะยังพลังอาันตานันจะเตชิน่าละขังพัทมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจิกานันจะยังพลังอาันตานันจะเตชิน่าละขังพัทมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจิกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตชิน่าละขังพัทมิสสะปะโส สัพเพุูธาพระปพตตาปัจจกานัจะยังพลังอหารตาจะเตชนาละขังพนามิสพสูสัพเพุทธาพระปัตตาปัจจิกานันจะยังพลังอาหาตานจจะเตชนาละขังพนามิสพสูสัพเพุทธาพระปัตตาปัจจิกานจะยังพลังอาหารตานจจะเตชีนาละขังพันามิสัพสูสัพเพภทธาพระปัตตาปัจิกานันจะยังพลังอาันต นาจเดชนณาละขังพัทธมิสะสะปุสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานนุภาพแห่งความเพียรและนสิสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสถาธยายบทสวดมนพระสูภาพระบาลิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าคอยผลจากทุกภัยทั้งปวงขอยข้าพเจ้าชาเิญทั้ทงทางโลกและทางธรรมคอยข้าพเจ้าเข้าถึงพระพูธพระธรรมพระสงค์ ขอพระพุทพระธรรมพระสงฆ์จงสถิตในกายในจิตของพระเจ้าข้าพเจ้าเพื่อเป็นกอบงคองขอคุ้มครองภัยและดลบาาันดัลจิตให้ลูกยินดีนในการทำดีเถิดขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อ,อนุโมทนาแล้วโปรดอํนานวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและว,วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้วศึกแต่ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสาเร็จศักดิ์สิทธุประการเถิด